ยายจ๋า
ไม่ยังบัด
ดวงแก้วก็อยากมีผู้บ่าวคือพี่ดวงใจ
โว้ย
แต่ว่าตอนนี้นะยังบ่มีผู้ใดมาจีบเลยจ้ะยายจ๋า
เอ้ยบ่มีผู้จีบนะดีแล้วอีหลาเอาไว้ให้ยายแง่งโดนๆในลูกเอ้ย
ยายจ๋า แต่ว่าตอนนี้นะ ลานะมักอายอันนึง
ไผละบัด
ไอ้เฮียนนั่นแหละจ้ะยาย
อีกแล้วบ่
มีผู้ใดละยี่ล่ะ
ไอ้เสือเขียวนั่นแม่จ้า
ว้าย
ตายแล้วตายแล้วคุณพระคุณเจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ตับละแสนหาตับเป็นหาแสนบาทพอดีเท่า
แม่จำเนียนพอจำนงแม่นลูกเจ้าไปเฮ็ดงานที่หยังคือจังใดเงินมาใส่หนี้ตามกำหนดแท้
ลูกสาวข่อยกับลูกเคยเขาไปเฮ็ดงานร้านอาหารตัวแม่กำนัน
โอ้เฮ็ดงานร้านอาหารคือสิได้ดีคักเนาะ
ว้ายบ่ได้ดีจังไหนแม่กันนั้นขัดใจเบ้าใจหาว่าฉันคุยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้จำนงจำเนียนเนี่ยเขาบ่ได้ไปจำน้ำคือตะกี้ดี ลูกเขยลูกสาวลูกชายเขาไปเฮ็ดงานร้านอาหารที่กรุงเทพส่งเงินไม่พอกับแม่เขาเดือนละเป็นแสนแสนพุ่นแม่ค่ะคุณแม่
ต่อซ้อนเอาไฟเนาะ
เดี๋ยวนี้ต้องคอยรวยขึ้นรวยขึ้นกันยังว่าตาผัดรวยมาได้เฮ็ดหยังกับบ้านนาเกียรติได้ค่ะแม่ค่ะแม่นต้องคอยสิซื้อพวกเจ้าสองคนไปคาทีมเล่นๆด้วยนี่กับ
ว้าย
ว้ายลวงเลยก็ได้
ไปทั่วหลายแม่กำนันข่อยใส่นี่เรียบร้อยข่อยกสิฟ้าวขึ้นเมื่อก่อนเด้ออันลูกหลานนี่จักมาแลน้ำกลนข่อยมาหยังกันยังว่า
อันยาสะฟ้าวส่งคือหลายทอให้ถามจากความแน่อันหลานสาวเจ้าคนใดล่ะซื้อว่าอีนางดวงใจนั่นน่ะ
มาถามหาดวงใจเฮ็ดหยังบัดนี้นี่เด้หลานสาวใหญ่ข่อยอีนางดวงใจ
สวัสดีจ้า
อีนางดวงแก้วลูกอีงามตากับบักคมสันอันนั้นอีดวงฤทัยลูกอีนางแบว
อันนี้ดวงไฟอันนี้ดวงอีเกิ้งค่ะ
ยาสลอกกูไม่ได้ถามสู
เอา มัน
ห้าเนี่ย
คือจังสีดอกลูกไส้คอยน่ะมันหลงมักหลานสาวเจ้ายังว่าจักว่ามันไปลักจีบกันตั้งแต่ปางใด
ผู้ใดล่ะมาหลงมากหลานสาวข่อย
อันลูกไส้คอยนี่น้องภูมินี่
หน้าตาดีดอกย่านขี้ทีก็พอกับแม่
อ้าว ขั้นบ่ขี่ทีมันสิรวยอยู่บ่
แม่กำนั้นตั้งแต่กี้ข่อยเป็นหนี้คือเว้าใหญ่เว้าโตแท้ บัดนี้คือเว้าอ่อนเว้าหวานแท้
แต่ธรรมดานะเนาะย่านเพิ่นบ่มักโตเนาะ
หลานสาวข่อยมันบ่มากดอกผู้สอนร่อนไส้นั่นน่ะ
เอาตี
แม่นบ่ล่ะ
เพิ่นบ่มักว่าซั่นล่ะ
มักจัง บ่ไว้หน้าแม่ใหญ่เนาะ
ใครหน้าใครตาข้างนอกลานนี่ก็ได้
การเป็นผู้ยาผู้ยิ่งนี่มึงต้องทำตัวเป็นกุลสตรีเด้อล่ะบ่แม่นนัดผู้ชายแก่นั่นนัดผู้ชายแก่นี่มันบ่ดีเข้าใจบ่ทั้งสามคนนี่เข้าใจบ่
จ้ายาย
เออ
ยายจ๋า
ไม่หยังบัด
ดวงแก้วก็อยากมีผู้บ่าวคือพี่ดวงใจ
ว้าย
แต่ว่าตอนนี้นะ ยังบ่มีผู้ใดมาจีบเลยจ้ะยายจ๋า
เอ้ยบ่มีผู้จีบนะดีแล้วอีหลาเอาไว้ให้ยายแง่งโดนๆในลูกเอ้ย
ยายจ๋า แต่ว่าตอนนี้นะ ลานะมักอายอันนึง
ไผล่ะบัด
ไอ้เฮียนนั่นแหละจ้ะยาย
อีกแล้วบ่
มีผู้ใดละยี่ล่ะ
ไอ้เสือเขียวนั่นแม่จ้า
ว้าย
ตายแล้วตายแล้วคุณพระคุณเจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอดอีหลาเป็นเด็กน้อยเขี่ยไข่ท่านได้หลอนอยู่ลูกเสียมามีผู้บ่าวได้จังไดและที่สำคัญแม่ป้าสิบอกอีหลาให้จื้อให้จำไว้เด้อไอ้เสียเขียวๆนั่นเป็นผู้บ่าวแม่ป้า
โอ้ย
เห็นป่ะมือนี่หมูป้าใส่ชุดคู่เนี่ยเสียคู่นี่เห็นป่ะนี่
โอ้ยเศร้า
ว่าอยู่นี่คนนี้จากเฮียนมาเลยเด้อหลานข่อยร้อยมักเบาไปไปไปมาเมื่อจากไอ้คน
โอ้เดี๋ยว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 
โอ้ยจะเป็นฝ้าว
อุ้ยส่งเฝ้ากระดอกกระเดียเนาะได้มาจังได้มาแล้วนั่นจังไดจังไดเฮาก็ได้เป็นดองกันอยู่พอจำนงเอาจังสี่ซะมื้อนี้กินข้าวแรงแล้ว จังเมื่อเนาะ
คอยมีเมนูนำเสนอพอ
ข่อยว่าข่อยสิบ่กินได้มื้อนี่
กิน
บ่
ยายจ๋าลาหิวเขา
นะ
ร้านก็หิวข้าวบัดนี้
แม่จำนง
ผู้ใดบอกเอาหลานมาน้ำนอกตายหรือ
แม่จำเนียนพอจำนง
ว่าจังไหน
คอยมีเมนูมานำเสนอพ่อเจ้า
เมนูหยังละบาด
ต้มเจ้าสู่ไก่กิน
ว้ายต้มไก่สุพรรณกินสันตัว
สิมาจังสลัดเทา
ที่มาต้มข่อยมื้อเช้ามันจะได้กินที่มันยาก
ลาลา
คือบ่สั่งพิซซ่าไปจังซั่น
ไปจัดการขาไก่จักหาตัวบะลูกปะ